สนับสนุนโดย ดำ หยาบ เฟื่อน เท่ากับดี ยาสีฟันสมุนไพร ดอกบัวคู่
กลับมาช่วงที่ 2 ครับ มาดูประเด็นถึงกับเรื่องการเมืองกันบ้าง
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่จะมีการพูดถึงกันมากก็คือเรื่องของการปรองดองแห่งชาติที่ทางสถาบันพระปกเกล้านั้นเสนอออกมาครับ
ครับ ก็กลายเป็นที่ข้อวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะแต่ว่า มีการไปเปิดวงเสวนากันเมื่อวันซืน
ครับ
นะที่โรงแรมมิราเคิลแต่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นในวงเสวนา แล้วก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างเข้มข้นเลยในสังคมก็คือว่าใครอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร
ครับ
19 กันยา
ครับ
คำถามนี้โผล่ขึ้นมาโดยพลตรีสนั่นขจรประสาทวันนั้นนะฮะคว้าไมโครโฟนแล้วก็ลุกขึ้นมาถามบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ใครอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ
ครับ
บอกมาเถิดไม่เช่นนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงก็จะตีความว่า เนี่ยมีอำมาตย์
อ่า
อยู่กลุ่มหนึ่ง นะฮะทำลายประชาธิปไตยนะแล้วก็ ทำลายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถ้าคุณไม่ตอบ สังคมก็จะเคลือบแคลง
ครับ
บิ๊กบังออกมาบอกว่า ตายไปก็ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้เก็บกับความลับไว้จนความตายมาถึง
ตายก็ยังตอบไม่ได้
นะฮะ
คำถามนี้ตายก็ยังตอบไม่ได้นะฮะก็กลายเป็นข้อถกเถียงกันตลอดทั้งวันเมื่อวาน
ข้องใจหนักกว่าเดิมเลยทีนี้
ข้องใจหนักกว่าเดิม
<laughs>
ข้องใจหนักกว่าเดิมกับคำตอบ ที่ไม่ได้ตอบ
ครับ
ของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะฮะเมื่อวานพลตรีสนั่นขจรประสาทก็ออกมาอธิบายความ ถึง3คำถามที่ถาม พลเอกสนธิ นะว่ายังไงบ้างไปฟังนะฮะ
ครับ
มัน บรรยากาศมันอึมครึม ก็นึกว่า อะไรอำมาตย์ก็นึกว่า สถาบัน มีส่วนรู้เห็นด้วยก็ทำให้ประชาชนไม่เข้าใจ
อืมแสดงว่าปมต้น
ท่านพูดเถอะขอร้องให้ท่านตอบเถอะนะ ว่าท่านตอบ สั้นๆน่ะมีคนอยู่เบื้องหลังหรือท่านทำเอง
อืม
ไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้องก็เท่านั้นเอง
อืมถือว่าสาระในการทำวิจัยครั้งนี้มันจะนำมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าคำถาม
มันล้มเหลวหมดละอย่างนี้ ทั้งการวิจัยก็ไม่ชัดเจนอย่างที่ท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านซักถาม
อืม
นะ
แสดงว่าท่านยังยืนยันแล้วก็เชื่อมั่นเหมือนเดิมว่าความปรองดองมันยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆ
ถ้าทุกคนยอมพูดความจริง มันก็เดินไปได้ประชาชนจะเข้าใจ นะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าการปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้ โดยใช้ธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติบำบัดก็คือประชาชนเนี่ยรู้เห็นทุกอย่าง เข้าใจประชาชนรู้เห็นแล้วท่านประชาชนก็จะถึงบางอ้อเอง นะฮะ
ถ้ามันถึงขั้นนี้แล้วมองว่ามันล้มเหลวแล้วเราจะเริ่มต้นตั้งหลักกันยังไงต่อไปคะ
ก็ทุกคนเอามาพูดความจริงกัน นะฮะ ท่านบอกว่าให้ลืมอดีตเสีย นะ ก้าวข้ามความขัดแย้งเสียและให้อภัยซึ่งกันและกันแต่ก่อนจะถึงวันนั้นน่ะ มันจะต้อง พูดความจริง
ดูเหมือนวันนี้สังคมเองก็มองท่านพลเอกสนธิ ในลักษณะแบบว่าไม่เข้าใจคล้ายๆท่านนะคะ
ก็นั่นสิ ถ้าท่านไม่คลายความสงสัยเนี่ยคนก็ยังไม่เข้าใจตัวท่านเอง เพราะนั้นการปรองดองมันก็ก้าวต่อไปไม่ได้
อืม
นี่นะฮะพลตรีสนั่นขจรประสาทนะครับออกมาอธิบายเพิ่มเติม
ครับ
จากที่ลุกขึ้นถามในการเสวนาที่มิราเคิลนะครับก็บอกว่าจริงๆคำถามก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรถ้าพลเอกสนธิตอบก็จบ
ครับ
ก็เป็นคำถามง่ายๆนะคุณเป็นกรรมาธิการปรองดองเป็นประธานด้วยจะค้นหาความจริงก็อย่าโยนให้คนอื่น
ครับ
ก็บอกมานะฮะถ้าทำปฏิวัติด้วยตัวเองก็จบ
ครับ
เพราะตอนนี้บรรยากาศมันอึมครึม คนก็คิดว่าเป็นเรื่องของอำมาตย์มีส่วนรู้มีส่วนเห็น
ครับ
มีส่วนอยู่เบื้องหลังพลเอกสนธิแล้วมันก็นำไปสู่การเคลื่อนไหวการโจมตี ก็ตอบมาสิ
จะได้กระจ่าง
ก็จบไป
แต่ปรากฏไม่ตอบ <laughs> บอกตอบไม่ได้
จริงๆพลตรีสนั่นเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ พอบิ๊กบังไม่ตอบนะบอกว่า ไม่ตอบจนกระทั่งตายดีกว่า
ครับ
ก็ออกมาตอบเองเลย คือพลตรีสนั่นออกมาตอบเอง
<laughs>
<laughs> นะบอกว่าจากข่าวกรอง ที่ได้รับนะ3คำถามที่ถามไปเนี่ย อันนี้เป็นคำตอบของตัวเอง
ครับ
นะ ก็คือว่า คำถามที่1ที่ถามไปว่าใครอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติรัฐประหาร ข่าวกรองของตัวเองของพลตรีสนั่นก็ยืนยันว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะก็เป็นการทำงานของคมช.ด้วยตัวของเขาเอง คำถามที่2เมื่อเกิดการปฏิวัติและพลเอกเปรมติณสูลานนท์รู้เห็นหรือไม่ ข่าวกรองของพลตรีสนั่นก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
ครับ
นะไม่มีส่วนรู้เห็นในการรัฐประหารครั้งนี้นะฮะ และคำถามที่3ว่าพลเอกเปรมได้ขอร้องให้ พลเอกสนธิให้ พลเอกมงคลอภรณ์พิสิทธิ์ มาพูดความจริงเรื่องการปฏิวัติ 19 กันยาแทนหรือไม่ นะข้อนี้เนี่ยอยากให้ไปถามพลเอกมงคล ว่าที่ตัวเองพูดเนี่ยจริงไหม นะแต่ข่าวกรองที่ได้รับเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง
ครับ
นะครับ แต่ทางด้านของ
ก็คือตั้ง คำถามเองแล้วก็ตอบเองเสร็จสรรพเรียบร้อย
ก็บิ๊กบังไม่ตอบ
ครับ
บิ๊กบังไม่ตอบนะตัวเองก็เลยมาตอบเอง นี้แสดงว่าอะไร ลองใจเหรอหรือยังไง
<laughs> ลองถามเผื่อจะตอบเนี่ย
ลองภูมิเหรอ
ครับ
แต่ไม่ตอบไง
ครับ
พอไม่ตอบก็ต้องมาตอบเอง นะ จริงๆก็เป็นเช่นเดียวกันกับ ในฝั่งของอดีตคมช.นะฮะพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าคมช.นะฮะก็ออกมายืนยันนะครับว่า เท่าที่ได้ยินจากคนที่เกี่ยวข้องพลเอกเปรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติครั้งนี้ และไม่มีสิ่งบอกเหตุ ว่าพลเอกเปรมจะมาเกี่ยวข้องด้วยเลย
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะ เป็นคนสั่งการหรือว่ายุให้ทำ นะ นี่คือ หนึ่งในคมช.แต่ว่าเจ้าตัวนะฮะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเมื่อวานก็มาอธิบายนะครับ ว่าเรื่องนี้เนี่ยยืนยันคือวันแรกไม่ตอบ แต่เมื่อวานตอบ
ครับ
เมื่อวานก็มาอธิบายนะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการรัฐประหาร ห้ามรู้เกิน2คน
สองคนนี้คือ
ไม่รู้ว่าใครแต่ท่านคนหนึ่ง
ครับ อ่า
แต่อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าใครนะ ถ้ารู้เกิน2คนเนี่ยทำไม่ได้แน่นอน ถ้าอยากทำงานใหญ่อย่าให้รู้เกิน2คน นะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร
ครับ
นะแล้วก็ยืนยันนะครับว่าพลเอกเปรมเนี่ยไม่ทราบเรื่องนี้
ครับ
ไม่ทราบเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่พลเอกเปรมจะทราบเรื่องนี้ อย่างนี้ก็แสดงว่า อีกคนที่รู้เนี่ยไม่ใช่พลเอกเปรมเป็นใครสักคนหนึ่ง
ครับ
ที่รู้เรื่องของการรัฐประหารรู้เรื่องการเคลื่อนไหว
อย่างนี้สายข่าวไม่ไปหาอีกคนหนึ่งกันควักเลยเหรอนะ
<laughs> อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็พลเอกสนธิก็บอกว่า ไม่รู้ว่า อำมาตย์ในนิยามของพลตรีสนั่นคืออะไร
ครับ
คือข้าราชการหรือว่าคือใคร ช่วยบอกหน่อยนะว่าใครเป็นอำมาตย์ นะครับ พลตรีสนั่นอ้างว่าพลเอกเปรมเคยประสานผ่านพลเอกมงคล นะให้พลเอกสนธิบอกความจริงกับประชาชนเรื่องการปฏิวัติ พลเอกสนธิยืนยันว่าไม่เคยคุยกับพลเอกมงคล ตั้งแต่เป็นผบ.ใหม่เคยได้เจอกันบ้างแต่ว่าหลังจากนั้นไม่เคยได้เจอเลย นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่พลเอกสนธิ ย้อนกลับไปหาเสนัน ก็คือว่า ใครสั่งมาให้มาถาม
<laughs>
ใครสั่งให้คุณมาถาม
ครับ
ทำไม 6-7 ปีผ่านไปแล้ว ทำไมไม่สงสัย
คือมันผ่านไปนานแล้วจะรื้อฟื้นทำไม
6 ปี 6 ปีแล้ว6 ปีกว่าแล้ว ทำไมไม่สงสัย ทำไมมาถึงสงสัยวันนี้
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำถามกลับไป ของพลเอกสนธิ
ครับ
ที่กลับไปยังพลตรีสนั่น นะพลตรีสนั่นซึ่งจบจากโรงเรียนนายร้อยเอาคำถามนี้มาถามผม หมายถึงบิ๊กบังนะ
ครับ
เอาคำถามนี้มาถามผมเพราะอะไร คนที่เป็นทหารเจอคำถามแบบนี้ก็ช็อก แล้วก็เซอร์ไพรส์ว่าคำถามแบบนี้เกิดมาจากอะไรใครเป็นคนสั่งให้มาถาม
ครับ
และที่สำคัญในภาวะที่กำลังปลองดองแบบนี้ คำถามนี้ควรมีหรือไม่
คือมันจะเพิ่มความขัดแย้งขึ้นในสังคมหรือเปล่า
คำถาม คิดว่าเป็นเรื่องของวุฒิภาวะในการที่จะใช้คำถามนี้ นะส่วนที่บิ๊กบังนะบอกว่า ตัวเองที่ตอบว่าตายแล้วก็พูดไม่ได้เนี่ย มันเป็นจรรยาบรรณของทหารทหารมีจรรยาบรรณ ถ้าพูดแล้วไม่ได้ประโยชน์ ก็เหมือนหมอมีจรรยาบรรณ คนไข้เป็นโรคร้ายแรง แต่พูดไม่ได้ นะเพื่อให้คนไข้ได้มีเวลา
อืม
เหมือนเป็นจรรยาบรรณ
ครับ อืม
บอกไม่ได้แต่ว่าเมื่อวานก็บอกแล้วแหละว่า คือคำถามของพลตรีสนั่นก็ตอบท่านก็ตอบแหละนะว่า ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง นะก็บอกว่านี่ก็รู้กันอยู่สองคน งานแบบนี้รู้กันมากก็ไม่ได้ นะก็นี่ก็เป็น
ครับ
<laughs> กลายเป็นคำถามใหญ่ซึ่งตกค้างมาจากเวทีเสวนาของกรรมาธิการปลองดอง
อา
นะครับขณะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอยากเห็นคนไทยทั้งประเทศเดินหน้าอยากให้บรรยากาศ มันเป็นบรรยากาศที่ปลองดอง นะ ทุกวันนี้คนอยากเห็นความเชื่อมั่นในการเดินต่อไปข้างหน้า
ครับ
นะครับ <coughs> คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้พูดคุยและได้ฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะกรรมาธิการปลองดองก็จะนำทุกอย่างไปพิจารณาและสุดท้ายว่า จะไปอย่างไรก็ต้องมาคุยกัน
อืม
นี่นะ
อีกคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทางหัวหน้าฝ่ายค้านก็ออกมาเหมือนกันบอกว่ารู้สึกผิดหวังที่พลเอกสนธินั้นไม่ยอมตอบคำถามนี้บอกว่าถ้าเกิดตอบแล้วจะสามารถเกิดความกระจ่างต่อสังคมได้เพราะว่าตอนนี้ทุกคนจะไม่ยอมรับว่าความจริงแล้วมันคืออะไรเราจะได้เดินหน้ากันต่อไป
ครับ
กรรมการปองดองก็ได้รับรายงานที่เน้นความสำคัญกับการให้ความจริงแล้วแต่ตัวพลเอกสนธิก็ยังไม่ให้ความจริงในเรื่องของการรัฐประหารในปี 49 อยู่ดี
ไปฟังกันหน่อย
ครับ
สนั่นทวงถามกับพลเอกสนธิเนี่ยที่เป็น
ผมก็ผิดหวังที่คุณสนธิไม่ตอบ
มันจะเป็นคำตอบนำไปสู่การปรองดองแห่งชาติอย่างที่แท้จริงควรจะพูด
ผมคิดว่าคุณสนธิต้องตอบ นะครับคุณสนธิต้องตอบ
เป็นไปได้ไหมคะว่าประชาชนอาจจะออกมาเรียกร้องให้ตอบเพื่อที่จะอยากได้ความจริงตรงนั้นมันจะได้คลี่คลายปัญหาทุกอย่างลงไปเนี่ยค่ะ
คือผมคิดว่าท่านควรจะตอบให้เกิดความกระจ่างกับสังคม
แต่ท่านก็พูดแล้วว่าต่อให้ตายก็ตอบไม่ได้
ก็ ถ้าทุกคน นะครับจะไม่ยอมให้ความจริงกันเลย แล้วเราจะเดินหน้าได้ยังไงนะครับคณะกรรมาธิการที่ท่านเป็นประธานเนี่ย ได้รับผลรายงานที่เขาเน้นความสำคัญกับการที่จะต้องได้ความจริง นะแต่ตัวท่านเองท่านยังไม่ให้ความจริงเนี่ย แล้ว สรุปแล้วมันจะเดินตามที่กรรมาธิการสรุปได้ยังไงครับในเมื่อตัวท่านเองท่านก็ยังไม่ทำเลย
คือการที่พลเอกสนธิพูดในลักษณะกำกวมแบบนี้เนี่ยทำให้มีบาง
ก็ไม่เป็นผลดีไม่เป็นผลดีอะไรกับใครเลยนะครับไม่เป็นผลดีอะไรกับใครเลยถ้าจะให้เกิดการปรองดองเนี่ยผมว่าพลเอกสนธิต้องพูดต้องตอบ
คือตอนนี้มันยิ่งมีการนำเอาเรื่องนี้เนี่ยไปขยายผลในกลุ่มคนที่มีความเชื่อบางอย่างอยู่แล้วที่ทำให้เกิด
นั่นแหละครับก็พลเอกสนธิต้องรู้นะครับว่ากำลังสร้างปัญหาอะไรขึ้นมาจากการไม่ตอบ
คณะที่
นี่นะฮะ ก็เป็นแรงกดดันที่พุ่งเข้าไปสู่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
ครับ
จากหอกของพลตรีสนั่นที่พุ่งออกไป
แล้วก็มาเจอหอกนี้ของคุณอภิสิทธิ์อีก
ก็เลยมีหลายหอก
ครับ
นี่นะจริงๆคุณอภิสิทธิ์พูดในเรื่องของ งานวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าด้วย
ครับ
นะครับนอกจากเรื่อง เบื้องหลังของการรัฐประหารนะฮะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับก็ออกมาตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะฮะจากที่ไปอภิปราย
ครับ
ที่มิราเคิลนะฮะเมื่อวานนี้ท่านก็บอกว่า ปัญหาของรายงานวิจัยของสถาบันพระปกเกล้า ที่ไปตั้งโจทย์เพื่อแก้ปัญหาพันตำรวจโททักษิณชินวัตร มันเป็นสาเหตุที่ทำให้การปรองดองเดินไม่ได้ นะฮะคือไม่อยากให้ประเทศผิดซ้ำสองด้วยความเกรงใจหรือเกรงกลัวกลุ่มมวลชนที่ต้องการล้างความผิดให้คุณทักษิณ
ครับ
ถ้าเพียงบอกว่าให้จบกันไป ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ นะคือจบกันไปเพราะว่ากลัวมวลชนของคุณทักษิณ ในที่สุดในมุมของคุณอภิสิทธิ์บอกว่าท่านเดินแบบนี้ก็จะสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเก่าในสังคมในอนาคต
ครับ
เพราะเรากำลังยอมรับ ที่จะให้มีการใช้ความรุนแรง กำลังส่งสัญญาณ การทุจริตใช่หรือไม่ประเด็นสำคัญที่ทำให้สังคมจะมีความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้นก็คือเรื่องนี้
ครับ
นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คณะผู้วิจัยหยิบยกข้อเสนอของคนเพียงคนเดียวในเรื่องการล้มคดีคตส.ทำให้ตัวเองไม่เห็นด้วยเพราะว่าอีกข้อเสนออีก10คนกลับไม่ถูกหยิบยก มาใช้ นะ
อืม
แล้วการกลัวกลุ่มมวลชน ของคุณทักษิณคุณอภิสิทธิ์บอกว่า มันกลายเป็นกำลังกลัวกับกลุ่มคนที่กำลังขู่ประเทศ
อ๋อ
ข่มขู่ประเทศชาติ
ครับ
นะฮะ ก็มีแรงกดดันเข้าไปยัง รายงานของสถาบันปกเกล้าเมื่อวานผมไปคุยกับหนึ่งในผู้วิจัยมา
อาครับ
หนึ่งในผู้วิจัยของสถาบันปกเกล้านะฮะ ท่านก็ยืนยันว่าการที่ไปสัมภาษณ์บุคคลมา47คนนะแล้วก็กลั่นกรองเป็นข้อเสนอนี้เนี่ยทำด้วยความรอบคอบแล้วก็คิดถึงเรื่องความปรองดองเป็นหลัก นะฮะ ก็บอกแบบนี้นะบอกว่าเรื่องของคดีล้มคตส.เนี่ย จริงๆทางสถาบันปกเกล้าเนี่ย แนบข้อเสนอเข้าไปด้วยนะ ว่าเป็นข้อเสนอที่
อา
ที่จะทำให้เกิดความปลองดองยาก แต่ไม่เข้าใจทำไมสังคมถึง มุ่งไปโจมตีว่าพระปกเกล้าเนี่ย ต้องการช่วยเหลือคุณทักษิณ
ครับ
นะ ข้อเสนอแบบนี้นะฮะที่เป็นปัญหาสำคัญคือทางเลือกที่ 3 ให้เพิกถอนผลทางกฎหมายที่ดำเนินการโดยคสช.ทั้งหมดและไม่นำคดีที่อยู่ระหว่างกระบวนการตัดสิน มาพิจารณาใหม่อีกครั้งนี่ผมเอารายงานจากสถาบันพระปกเกล้ามาเลย
อืม ครับ
นะ ซึ่งก็มาเปิดดูเนี่ยนะครับก็จะพบข้อสังเกตข้อหนึ่งที่สถาบันเขาบันทึกเอาไว้ด้วยนี่ผมจะอ่านให้คุณณภัทรท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ
ครับ
ข้อสังเกตที่ทางสถาบันพระปกเกล้าบันทึกเอาไว้เนี่ย บอกว่าถ้าเลือกแนวนี้ การสร้างความปลองดองจะเป็นไปได้ยาก เพราะ คนบางกลุ่ม เห็นว่าผู้กระทำความผิดยังลอยนวล
อา
ไม่มีการพิสูจน์ข้อกล่าวหาว่าทำผิดจริงหรือไม่
ครับ
ผมก็ถามอาจารย์บอกว่าอ้าว ในเมื่อมันปลองดองยากแล้วเสนอไปทำไม
<chuckles>
ถูกไหมก็ตัดไปสิ
ครับ
แกก็บอกว่า ก็ต้องเสนอไปเพราะว่ามันมีคนที่มีความเห็นแบบนี้ ใน47คนน่ะมีความเห็นส่วนหนึ่งแบบนี้ ก็เลยต้องใส่เข้าไป ในรายงานว่ามีคนเห็นแบบนี้ แต่เขาก็แนบไว้ไง ว่าถ้าเลือกแบบนี้มันจะยุ่ง
อ๋อ ก็คือตั้งข้อสังเกตไว้ให้
แนบไป ตั้งข้อสังเกตไว้ให้แนบเป็นเอกสารแนบท้าย
ครับ
งานวิจัยไป ว่ามันจะยุ่งถ้าเลือกแบบนี้ แล้ว ข้อนี้เนี่ย เป็นข้อ3ซึ่งรายงานวิจัยบอกว่าเป็นอันดับสุดท้ายไงคือมีทางเลือก1
อ๋อ
2 3 แต่นี่คือข้อ3ข้อสุดท้ายมันเป็นทางเลือกสุดท้าย
ครับ ครับ
แล้วมันยุ่งด้วยนี่แน่ไปแล้วแต่ว่า
อ๋อ
พอ รายงานนี่มัน ถูกเสนอไปเนี่ย ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วยก็มาพุ่งเอาเรื่องนี้ อ้าวนี่คุณล้มคดีให้คุณทักษิณ ฝ่ายของประชาธิปัตย์ก็บอกอ้าวนี่ เคลียร์ทางให้คุณทักษิณใช่ไหม ทำเพื่อประโยชน์คนคนเดียวนะฝ่ายของอีกฝ่ายที่คิดว่าจะได้ประโยชน์ฝ่ายที่อยากช่วยคุณทักษิณ
ครับ
ก็เอาเรื่องนี้เนี่ยรีบแทงเข้าไปเลย
อืม
นี่แหละหนทางสร้างความปลองดอง ถูกไหมฮะคือสองฝ่ายก็จะใช้ข้อนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือ
กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งอีกทีนี้
ผมก็สงสัย ผมก็งงว่าเอ๊ะถ้าบอกว่ามันเป็นข้อเสนอที่ ไม่ยากที่จะนำไปสู่ความปรองดอง แกจะใส่เข้าไปทำไม
<chuckles> แต่เขาก็บอกนะว่าเป็นตัวเลือกข้อสุดท้ายแล้วข้อที่3
ใช่คือเขาบอกว่ามันก็มีคนเห็นแบบเนี้ย
<chuckles>
คือโดยยังไงล่ะคือโดยนักวิชาการอาจจะต้องใส่เข้าไปอ่ะว่ามีคนคิดแบบเนี้ย
อา
แต่อย่าเลือกนะว่าอย่าเลือกอย่าเลือก
<chuckles>
แต่ว่าเวลาไปนำเสนอเนี่ย ไอ้จังหวะที่บอกว่าอย่าเลือกเนี่ย
ครับ
ไม่มีไง
อืม
เนี่ยผมถึงเอารายงานนี่ปึ้งเบิ่มเลยนะฮะ
ครับ
ออกมาดูเนี่ยก็มีจริงๆนะฮะเป็นข้อสังเกตเขาแนบท้าย ไปดูหน่อยนะเมื่อวานผมไปคุยกับอาจารย์ ถวิลวดีบุรีกุลนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและสำนักการพัฒนาของสถาบันพระปกเกล้านะครับท่านจะว่ายังไงกับข้อเสนอแบบนี้นะฮะไปติดตามนะครับ
ครับ
ทันทีที่สถาบันพระปกเกล้าเปิดเผยรายงานวิจัยหัวข้อการสร้างความปรองดองแห่งชาติ บรรยากาศการเมืองก็กลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะครับ เพราะหนึ่งในนั้นมีข้อเสนอให้เพิกถอนผลทางกฎหมายที่ดำเนินการโดยคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ทั้งหมด โดยไม่นำคดีที่อยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาและคดีที่ตัดสินไปแล้วกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง ประเด็นนี้ทำให้สถาบันพระปกเกล้าถูกโจมตีอย่างหนักว่าออกข้อเสนอเพื่อเอื้อประโยชน์ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและการพัฒนาของสถาบันพระปกเกล้าในฐานะรองประธานคณะผู้วิจัยดร.ถวิลวดีบุรีกุลชี้แจงว่าข้อเสนอนี้มีเป้าหมายเพื่อขจัดความเคลือบแคลงสงสัยและไม่เชื่อมั่นในจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมที่ขาดความชอบธรรมในแง่ที่มาของอำนาจ แต่ในงานวิจัยก็ระบุชัดเจนนะครับว่าผู้วิจัยไม่เห็นด้วยเท่าไหร่กับแนวทางนี้ เพราะทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจกลัวว่าคนผิดจะไม่ได้รับโทษ แต่เธอก็แปลกใจนะครับที่สื่อมวลชนไม่รายงานข้อสังเกตแนบท้ายของผู้วิจัยและยังรู้สึกผิดหวังกับฝ่ายการเมืองที่มุ่งหยิบยกแต่ประเด็นที่ฝ่ายตัวเองได้ประโยชน์ไปขยายผล
พิจารณาว่าอันนี้มันจะเป็นการปรองดองหรือไม่ เราได้บอกไว้ชัดเจนว่าถ้าเลือกกระบวนการนี้เนี่ยการปรองดองเกิดขึ้นได้ยากแล้วที่สำคัญมันจะจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาใหม่เราเขียนไว้ชัดในงานของเราว่า ถ้าจะสร้างความปรองดองแนวคิดนี้เกิดขึ้นยาก
อ๋อเหรอ
เราเขียนไว้ชัดแต่ว่าไม่มีใครเอาไปบอกอะค่ะเนี่ย
เออเออเออ
การสร้างความปรองดองเป็นไปได้ยากเพราะบางกลุ่มเห็นว่าผู้กระทำผิดยังลอยนวลไม่มีการพิสูจน์ว่าทำผิดหรือไม่ อันนี้เราเขียนชัดว่าเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเอาไปใช้เนี่ย
ต้องเอาข้อสังเกตนี้ไปด้วย
คุณ ต้องดูข้อสังเกตเพราะว่าคุณเล่นเลือกเอาแต่หัวที่คุณชอบอะเอาแต่หัวข้อที่คุณชอบแล้วก็เป็นคุณกับพวกคุณอะ มันไม่ได้มันต้องดูแล้วก็เอาไปเสวนากันว่าตกลงแล้วทางเลือกไหนที่จะเป็นคุณกับทั้งทุกฝ่าย แล้วก็ไม่ทำให้สังคมเกิดความ สงสัยแล้วขัดแย้งขึ้นมาอีกคือบางคนมันเขาสงสัยในเรื่องของคตส.ว่าที่มาอะไรแต่ว่า เราก็ยังมอง ที่ความเห็นของบางคนมองว่าคตส.สุดท้ายเนี่ยก็คตส.ไม่ได้เป็นคนตัดสินนี่ ศาลเป็นคนตัดสินแต่บางคนก็ยังมองว่าคดีไอ้จำนวนสำนวนอะสำนวนที่คตส.ทำเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีทางเลือกอื่น เช่นบอกเพิกถอนกฎหมายที่ดำเนินคตส.ทั้งหมดและให้ดำเนินตามกระบวนการยุติธรรมปกติ เงี้ยให้ถือว่าคดีไม่ขาดอายุความก็คือคืนความเป็นธรรมให้สังคมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใหม่ ก็คงต้องมองข้ามคุณทักษิณของคุณทักษิณก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าบางคนก็ยัง ยอมไม่ได้นั่นก็เรื่องของคุณทักษิณก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราไม่ข้ามคุณทักษิณเราก็ไปถึงจุดหมายของการปรองดองในที่สุดไม่ได้ เพราะเรื่องของคุณทักษิณ
ดร.ถวิลวดีวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้ากลับกลายเป็นปมขัดแย้งในสังคมว่าเป็นเพราะบรรยากาศความปลองดองยังไม่เกิดขึ้นผู้คนยังคงหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ทำให้เป็นเรื่องยากนะครับที่จะเสนอทางออกให้เป็นที่ยอมรับของคนทุกฝ่ายในช่วงนี้และที่สำคัญ รัฐบาลไม่ได้ผลักดันวาระการสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง
ยังไงเพราะฉะนั้นงานวิจัยชิ้นนี้ถึงบอกว่าบรรยากาศสำคัญมากรัฐบาลต้องเป็นคนนำนะคะต้องเป็นคนนำในการสร้างบรรยากาศตรงนี้เพราะว่าต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนที่จะนำประเทศกลับสู่ปกติ บรรยากาศสร้างไม่ได้ ถ้าบรรยากาศสร้างไม่ได้การนิรโทษกรรมหรือการทำกระบวนการอื่นๆเนี่ยมันจะเกิดได้ยากเพราะมันจะกลายเป็นจุดประกายความขัดแย้งขึ้นมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นนักวิจัยก็เลยบอกว่าคุณต้องสร้างบรรยากาศก่อนแล้วก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนถึงระยะยาวเลยก็ต้องทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไปพร้อมกับการแชร์ future คือมองประเทศไทยร่วมกันในอนาคตว่าจะเห็นประเทศไทยเป็นยังไงมองไปทางนั้น
หนึ่งนาทีวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าฝากทิ้งท้ายไปยังฝ่ายการเมืองที่จะนำผลวิจัยฉบับนี้ไปใช้นะครับ ว่าจะต้องปรับใช้อย่างมีเหตุผลและยึดการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลักถ้าอาศัยเสียงข้างมากลากไปการปลองดองจะไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอน อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพเสถียรวิริยะพันธ์พงษาเนชั่นทีวีรายงาน
อืม
นี่นะฮะเดี๋ยวจะให้คุณณภัทรท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่คือรายงานที่ผมไปเอามานะฮะเป็นรายงานของสถาบันพระปกเกล้าก็จะเห็นนะครับที่ไปคุยกับอาจารย์มาเมื่อวานข้อสังเกตนี่นะ
ครับ
นี่คือข้อสังเกตนี่คือหน้านี้นะเป็นทางเลือกที่
ครับ
3ที่เป็นปัญหากันอยู่ทุกวันนี้นะครับทางเลือกที่3คือให้เพิกถอน ผลทางกฎหมาย ที่ดำเนินการโดยคตส.ทั้งหมด
ครับ
และไม่นำคดีที่อยู่ระหว่างกระบวนการตัดสิน ไปแล้วนะฮะมาพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นี่นะครับ คือพอหลังจากทางเลือกนี้เนี่ยก็จะมีข้อสังเกตแนบท้ายนะครับข้อดีก็คือว่าเนี่ยขจัดความเคลือบแคลงสงสัยความไม่เชื่อมั่นในจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
อา
แล้วก็มีเรื่องของข้อดีที่ว่า สถาบันตุลาการถูกกันออกจากจุดที่มีข้อเคลือบแคลงสงสัย ทำให้ดำรงรักษาความเป็นกรรมการกลางที่เป็นอิสระได้นะฮะ แต่ว่านี่นะฮะก็จะมีข้อสังเกตซึ่ง เป็นข้อเสีย
ครับ
ก็ชัดเจนนะฮะ ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย บอกว่าถ้าเลือกทางนี้นะฮะการสร้างความปลองดองจะเป็นไปได้ยาก เพราะบางกลุ่มจะเห็นว่าผู้กระทำผิดยังลอยนวล ไม่มีการพิสูจน์กล่าวหาว่ากระทำผิดหรือไม่
ครับ
ก็แนบไว้แบบนี้
เพราะว่าแน่นอนเพราะถ้าเกิดล้มคดีที่คตสตัดสินไปแล้วมันก็ต้องอ้างอิงถึงพันตำรวจทักษิณแน่นอนเพราะว่าก็โดนคตสตัดสินว่าทำผิดจริงๆ
ใช่แล้วคดีที่ตัดสินไปสุดแล้วจะเอายังไง
ยังไง
จะไปย้อนกลับมาได้ยังไง
จะรื้อหมดหรือเปล่า
นี่นะก็เป็น อีกปมหนึ่งนะครับที่ ก็ต้องค่อยๆคลายปมกันไปถ้าหากว่าสังคมเราจะไปสู่การปรองดองนะครับ
ครับ ครับ
มีอะไรเพิ่มไหม
คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปแจกแบบสอบถามให้กรรมการปรองดองเหมือนกันเขาก็บอกว่าเสียงข้างมากคือ23เสียงก็เห็นตามข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าให้ออกพรบนิรโทษกรรมคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมการเมืองทั้งหมดทุกประเภทยกเลิกหมดและนอกจากนั้นก็มีประเด็นเสียงข้างมากกรรมาธิการปรองดองเสียงข้างมาก22เสียงเห็นตามข้อเสนอคือให้เพิกถอนผลตามกฎหมายที่ดำเนินการโดยคตส.ทั้งหมดและไม่นำคดีที่อยู่ระหว่างกระบวนการที่ตัดสินไปแล้วมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง
ครับ นี่เป็นอะไรเป็นมติของกรรมาธิการเหรอ
ใช่ครับ
นี่ไงที่ฝ่ายค้านเขาบอกนี่ พวกมากลากไป
ครับ
เนี่ยแล้วก็จะเอาข้อเสนอของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยไปใช้เห็นไหมเขาก็ไม่ได้เอาข้อสังเกตที่ไปไง
คือเขาเอาแต่ข้อเสนอไปแต่ไม่ดูข้อสังเกต
ใช่ไหม เอาแต่ข้อเสนอ ซึ่งเขาบอกว่าเขามีข้อสังเกต
ครับ
ว่าไอ้ทางนี้เป็นทางที่แย่ที่สุด เลวร้ายที่สุดปองดองยากที่สุด
ครับ
แต่เป็นยังไงผล
ก็
เสียงข้างมาก
กลายเป็นเสียงข้างมาก
คือถ้าเสียงข้างมากโหวตเนี่ย ก็ไม่ดูอ่ะไม่ต้องดูเนื้อหา
ครับ
นะอยากให้เป็นแบบไหนก็ยกมือกันโหวตกันไปนะซึ่งอันตรายนะจะอันตรายมากถ้าหากว่าปลองดองโดยใช้เสียงข้างมากโหวตผ่านแบบนี้
ครับ
นะอ่ะ
สุดท้ายก็ยังวนอยู่ในเรื่องความขัดแย้งเหมือนเดิมออกไม่ได้หาทางออกไม่เจอ
ก็ดูสิฮะซุ้มเสียงมันไปทางทิศทางเดียวกันปะล่ะ
ครับ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ